รัฐศาสตร์พระบัว
ขณะนี้ เป็น เมืองร้อยเอ็ดเมืองทอง เข้าสู่สนามนะครับนักกีฬาวิ่งคบเพลิง
ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิง นายรัฐศาสตร์ รักษาภักดี เกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2551 บิดาชื่อนายภาคภูมิ รักษาภักดี มารดาชื่อนางสาวพัฒนาสุวรรณ มีพี่น้องร่วมกัน2คน โดยนายรัฐศาสตร์ รักษาภักดีเป็นบุตรคนที่สอง ประวัติการศึกษา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเมืองทองวีระประชานุสรณ์ ประวัติทางด้านกีฬา เริ่มเล่นกีฬาเมื่อปีพุทธศักราช 2560 ขณะนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยเล่นกีฬาประเภทฟุตบอล ประวัติด้านกีฬา ปีพุทธศักราช 2565 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล และการแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ระดับเครือข่ายเมืองโพสีสะอาด รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอล รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ระดับเครือข่ายเมืองโพสีสะอาด รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกรีฑาวิ่ง4คูณ100 เมตรชาย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ระดับเครือข่ายเมืองโพสีสะอาด รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกรีฑาวิ่ง 100 เมตรชาย ระดับอำเภอ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลและการแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ระดับอำเภอ และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ระดับอำเภอ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงเมืองทองเกมด้วยค่ะ
กูพ่วงมันไปจุดสูง เป็นดอกไม้บ่